มันก็มี น้ำมันโลกปรับลดลงหลังการโจมตีอิสราเอลของอิหร่านไม่เกิดผลเสียรุนแรงแต่ต้องจับตาดูต่อเนื่องนะ เพราะอิหร่านอิสราเอลตอนนี้อเมริกาขอร้องว่าคุณชนะแล้วนะที่คุณป้องกันได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ยังต้องจับตาดูอยู่อิสราเอลจะตอบโต้ไหมแต่ณเวลานี้ก็เลยผ่อนลง
อืม
น้ำมันโลกก็เลยลดลงท่านผู้ชมเป็นตัวเลขขึ้นให้ดูหน้าจอตอนนี้แหละ
ทั้งน้ำมันดิบเบาตลาดไนเม็กซ์เบรนท์ลอนดอนแล้วก็น้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์ก็ลงนะคะ
ปัญหาก็คือทองคำยังขึ้นต่อเนื่องนะ
ใช่ค่ะ Gold Spot ตอนตีห้าขึ้นไป สามสิบแปดจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์นะคะ อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสามจุดสามสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ทอง
เกือบสองพันสี่ร้อย อ่ะ
ทองคำฟิวเจอร์สก็ขึ้นค่ะ ขึ้น แปดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์นะคะ อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์
ทองคำประเทศไทยเดี๋ยวเก้าโมงเขาจะเปิดตลาดแต่ราคาทองคำเมื่อวานนี้ ปิดบวกไป
สองร้อยบาทค่ะ
อ้าวนี่คือราคาทองคำสำหรับนักสนใจทองทั้งหลาย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าเช้านี้